เฮ้ สวัสดีค่ะ นี่คือ Proud อรุณรังสีเวชนะคะ วันนี้จะมาถ่ายแมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองให้ดูกันชัดๆ อย่างชัดเจนชัดมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเราถอยกล้องมาใหม่นะคะ กล้องนี้สามารถถ่ายไมโครได้ชัดมาก ตอนนี้จะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ จะใส่ผักลงไปเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นผักเนื้อชิ้นเล็กๆ ตัดออกมา ทำไมต้องตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆล่ะคะ เพราะว่านะคะถ้าสมมติชิ้นใหญ่นะคะ มันก็จะกินได้จากขอบเท่านั้นใช่ไหมแต่ถ้าชิ้นเล็กมันก็กินได้จากรอบด้านเลยนะคะทำให้มันกินผักหมดเร็ว แล้วถ้ามันกินผักหมดช้ามันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะข้าวตอกก็อาจจะชื้นไงจ๊ะ แล้วมันก็อาจจะขึ้นราหรือติดกันเป็นปึก แมลงกระดิ่งเงินกระดิ่งทองเขาก็จะไม่ชอบข้าวตอกที่ติดกันเป็นปึกใช่ไหมเพราะมันแข็งแล้วก็กินยากนะคะ เห็นไหมมารุมกินกันใหญ่แล้วนะคะ นี่ของโปรดมาเลยนะคะ ผักกาดขาวปลอดสารพิษของโครงการหลวงนะคะ ไว้ใจได้สุดๆนะคะ จริงๆปลอดสารพิษของอย่างอื่นก็ได้นะคะ แต่นี้เราไว้ใจนะคะ นี่มากินกันใหญ่เลยนะคะ ถ่ายให้ดูชัดสุดๆนะคะ อยากจะบอกข้อสังเกตนิดนึงนะคะ หลายตัวที่มากินนะคะ อาจจะเป็นตัวผู้ก็ได้ เพราะตัวเมียนะคะ อาจบางตัวก็จะหมกมุ่นกับการวางไข่นะคะ พอตัวผู้เขา มากินผักปุ๊บตัวเมียก็จะถือโอกาสไปวางไข่อย่างสุขสบาย ไม่จำเป็นต้องมีพวก ตัวผู้มาวิ่งไล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าในนี้ทั้งหมดที่เห็นเป็นตัวผู้เสมอไปนะคะ แต่ว่าตัวเมียบางทีมันจะไม่ได้เข้ามาไง มันจะเฮ้ยวางไข่ก่อนดีกว่า เรื่องกินทีหลังแล้วกัน เอาเรื่องลูกไว้ก่อนเนาะ นะคะ โอเค ขอบคุณมากนะคะที่รับชมผมมากันใหญ่แล้ว กดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า